คุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามเรื่องราวร้องทุกข์ของชาวบ้านในหมู่บ้าน ย่านรามคำแหงนั่นก็คือหมู่บ้านสัมมากรนะครับแต่ก่อนที่จะไปติดตามเนื้อหาสาระทั้งหมดวันนี้คุณผู้ชมได้ดูภาพบ้านหลังนี้ของเธอก่อนเป็นภาพบ้านที่ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับภาพก่อนหน้านี้ที่เป็นภาพที่เป็นบ้านสวยๆของเธอนี่แหละครับ นี่เป็นภาพนี่คุณผู้ชมเห็นไหมนี่ภาพก่อนที่ยังไม่มาร้องทุกข์กับท็อปนิวนะบ้านเธอสวยมากคุณผู้ชม
ครับ บ้านหลังใหญ่เลย
บ้านหลังใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ล่าสุดวันนี้คุณสุภาพรคำนามเจ้าของบ้านหลังนี้และคุณผู้ชมครับได้มาร้องทุกข์กับทีมข่าวท็อปนิวส์ของเราว่าบ้านของเธอนั้นได้รับผลกระทบจากการขุดลำรางเขื่อนระบายน้ำโครงการสร้างแก้มลิงหมู่บ้านสัมมากรและก็ระบบระบายน้ำถนนรามคำแหงเนี่ยตั้งแต่ปี 2556 นะครับและก็ทำให้บ้านของเธอนั้นได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักคุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยนี่เป็นภาพปัจจุบันเลยนะ ดินเนี่ยพังทรุด ใต้บ้านคุณผู้ชมครับใต้บ้านเนี่ยเป็นโพรงตัวบ้านเนี่ยก็ทรุดพื้นแล้วก็ผนังเนี่ยร้าวแตกท่อประปาก็แตกปนเปื้อนกับน้ำเสียผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านหลังนี้เนี่ยคุณสุภาพรบอกว่ามีทั้งแม่ของเธอซึ่งเป็นหญิงชราอายุมากแล้วเนี่ยก็ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากติดต่อกันมาหลายนานหลายปีคุณผู้ชมครับและปัจจุบันเนี่ยบ้านก็ยิ่งเกิดการทรุดตัวชำรุดอย่างเสียหายอย่างหนักแล้วก็ไม่รู้ว่าจะถล่มลงมาเมื่อไหร่ คุณสุภาพรเนี่ยเล่าให้ผมฟังแบบนี้คุณผู้ชมว่า เธอเนี่ยก็ไปร้องขอความช่วยเหลือกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาหลายครั้งหลายปีติดต่อกันทั้งไปแจ้งที่สำนักงานการระบายน้ำของกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นหน่วยงานรับผิดชอบโครงการดังกล่าวเนี่ยหลายครั้งแล้วก็ตามนะครับแต่การกระทำดังกล่าวนั้นก็ถือว่ายังคงเพิกเฉยยังไม่มีใครเนี่ยมาดูแลเยียวยาเธอเลยนะครับก็ทำให้บ้านของเธอนั้นก็ยังคงทรุดตัวแตกร้าวอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดคุณผู้ชมครับที่ผมลงพื้นที่ไปเนี่ยโอ้โหตกใจเลยคุณผู้ชมแล้วคุณเทคครับเพราะว่าบ้านเนี่ยจากสวยๆหลังแบบโอ้โหมีมูลค่าเนี่ยแทบจะเป็นบ้านเก่าๆโทรมๆหลังหนึ่งเลยนะ
ครับ อืม
แล้วคุณผู้ชมครับผมอยากให้คุณผู้ชมไปฟังนะความอัดอั้นตันใจที่คุณสุภาพรเนี่ยเล่าเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเธอเล่าทั้งน้ำตาเลยครับ
ก็พี่สุก็อยู่ก็เกิดความเสียหายตรงที่ว่าตั้งแต่แรกเลยคือเขาใช้แผ่นสลับเนี่ยที่ทำเป็นเขื่อนเนี่ย เขาก็ กดลงไปปุ๊บเนี่ยท่อพี่สุบ้านพี่สุก็เริ่มแตกแล้ว แต่ว่าตอนนั้นมันยังไม่มีเสียหายในการทรุดเท่าไหร่
ครับ
แต่ก็พี่สุก็อยู่มาได้เรื่อยๆจนกระทั่งพอหลายปีผ่านมา โครงการเนี่ยเขาคิดว่าจะทำแค่ไม่ถึง2 ปี10 กว่าเดือนเนาะ
ครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็มาขอร้องพี่สุบอกว่า ให้พี่สุเนี่ยอดทนหน่อยซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะซ่อมแซมให้ แล้วพี่สุก็ว่าโอเคเพราะว่าให้ความร่วมมือกับรัฐเนาะมันเป็นสาธารณ สมบัติเนาะทีนี้ มันสาธารณประโยชน์อ่ะเนาะพี่สุก็ให้ความร่วมมือ
ครับ
อดทนนะพี่สุแก้ไขเองน้ำแตก บางทีต้องปิดวาล์วน้ำนะพี่สุมีนัดก็ต้องเลื่อนนัดไปเลยแล้วก็ใช้ น้ำดื่มเนี่ยแปรงฟัน
ครับ
นะแล้วก็ต้องวิ่งไปสำนักระบายน้ำโทรไป ตามช่างเนี่ยเขาอยู่ในนี้แต่เขาไม่มาซ่อมให้พี่สุต้องควักเงินเองนะก็เกิดความเสียหายตรง
ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเรื่องราวนี้เนี่ยเกิดขึ้นนะครับในยุคก่อน ที่ผู้ว่าชัชชาติเนี่ยจะมาดำรงตำแหน่งก็เป็นยุคก่อนๆที่เป็นผู้ว่าท่านอื่น
อืม
คุณผู้ชมครับแต่ว่าเดชบุญนะคุณสุภาพรเนี่ยเธอว่าเธอยังมีหลักฐานสำคัญที่เป็นเอกสารบันทึกข้อความเสียหายเนี่ยเป็นข้อตกลงเขตของการก่อสร้างแล้วก็ในรายละเอียดต่างๆคุณผู้ชมครับก็ระบุชัดเจนนะแล้วก็มีเนื้อหาสำคัญต่างๆเนี่ย ครบถ้วนทั้งผู้ดำเนินการทั้งหัวหน้าของสำนักการระบายน้ำที่บันทึกข้อตกลงว่าจะรับผิดชอบเนี่ย
อื
ความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับบ้านคุณสุภาพร
ม อืม
แต่คุณผู้ชมครับเวลาผ่านไปเกือบ10 ปีอะ
อืมยังเหรอ
ยังไม่มีใครเนี่ยเข้าไปดูแลบ้านเธอเลยคุณผู้ชมดูเห็นไหมว่า
โอ้โฮ
ยาแนวทุกอย่างแตก
ตั้งเหมือนสัญญาว่าจะ
จะดูแล
รับผิดชอบ
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเนี่ยเขาบอกว่าผู้รับเหมาเนี่ยนะจะดำเนินการภายในวันที่ 20 เมษายนในปี 63 ให้แล้วเสร็จทั้งหมด
อืม นี่ปีไหนแล้ว
ภาย นี่ใช่คุณผู้ชม 68 แล้วอ่ะแล้วก็แบบบ้านของเธอเนี่ยแบ่งออกเป็นโซนนะ
68แล้วอะอา
A B C เนี่ย
อืม
ทุกโซนอ่ะยังไม่ได้รับการเยียวยาดูแลอะไรทั้งสิ้นคุณผู้ชมดูบ้านหลังกี่ล้านนะต้องมาเป็นแบบเนี้ย
อ๋อมันทรุดไปหมดเลยอืม
คือพังพินาศจริงๆคุณผู้ชมครับและล่าสุดเอาคุณผู้ชมครับไปฟังในส่วนของวิศวกรที่เป็นผู้ดูแลแล้วเขาเนี่ยก็จะดูแล
ครับ
เรื่องของบ้านของคุณสุภาพรมาตั้งแต่ต้นนะคุณนพศร
อืม
ทรัพย์สินก็ได้บอกสาเหตุหลักสำคัญที่ทำให้บ้านของคุณสุภาพรเนี่ยได้รับความเสียหายอย่างหนักเนี่ยเกิดจากอะไรไปฟังคำชี้แจงของวิศวกรผู้ดูแลบ้านครับ
การกระทำของผู้รับเหมาเนี่ย ป้องกันไม่ดีเลยทำให้ดินเนี่ย มันสไลด์ลงไปในคลอง และจุดเนี้ยที่มันสไลด์ลงไปเยอะกว่าบ้านหลังอื่นเพราะ ตรงเนี้ยเขาเป็นที่พักเครื่องจักรในการก่อสร้าง ทีนี้ระยะเวลาในการก่อสร้างเขาเนี่ย ประมาณ3 ปีกว่า ไอ้3 ปีกว่าเนี่ยคุณไม่ได้ทำโปรเทคอะไรให้เขาเลยอย่างเงี้ยฮะดินมันก็ไหลออกไปโดยธรรมชาติ เพราะคุณป้องกันไม่ดีมันก็เลยทำให้เกิดความเสียหายแก่ตัวบ้านเท่าที่เราเห็นเนี่ยแหละฮะ สาเหตุคือมันมาจากตรงนั้น มันเป็นไปอย่างอื่นไม่ได้เพราะด้านหน้ามันออกไม่ได้ครับ ด้านหน้ามันเป็นถนน เพราะฉะนั้น พอคุณมาลอกคลองตรงนี้แล้วคุณยังไม่ได้ทำผนังกั้นดินดินมันก็ออกไปโดยธรรมชาติอะปีที่1ปีที่2ปีที่3มันก็ไหลออกไปเรื่อยครับ โดยธรรมชาติของมันฮะแต่เนี้ยพอคุณมาเริ่มทำทีหลังเนี่ยมันไปแล้วไงฮะ บ้านมัน
คุณผู้ชมครับนั่นก็เป็นคำชี้แจงนะครับของนายนพศรทรัพย์สินซึ่งเป็นวิศวกรที่ดูแลบ้านของคุณสุภาพรมาตั้งแต่ต้นก็ได้ชี้แจงประเด็นสำคัญที่ทำให้บ้านของคุณสุภาพรเนี่ยเสียหายขนาดนี้เกิดจากสาเหตุอะไรก็คงต้องวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวันก่อนที่เจอท่านผู้ว่าชัชชาติด้วยนะก็ได้เอาคลิปออกข่าวของคุณสุภาพรเนี่ยให้ท่านชัชชาติดูท่านก็เมตตากรุณากับคุณสุภาพรมากบอกว่าโอเคให้เรียกคุณสุภาพรเนี่ยไปพบท่านเลยเดี๋ยวท่านจะดูแลตรวจสอบให้ย้อนกลับไปเมื่อตั้งแต่จุดเริ่มต้นน่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเกิดในยุคไหนเกิดกับใครใครรับปากกับคุณสุภาพรไว้และทำไม่ได้เนี่ย
ครับ อืม อืม
อันนี้ต้องรับผิดชอบเพราะว่าคุณสุภาพรเนี่ยเธออยู่ด้วยความยากลำบากคุณผู้ชมดูบ้านสิ
อืม
เนี่ยคือผลพวงของการที่ ฝีมือของเจ้าหน้าที่อ่ะ
ครับ ไอ้
ไปขุดคลองหลังบ้านอ่ะ
ไอ้ที่ผู้ว่าชัชชาติบอกว่าจะเช็คให้อะไรให้โอเคแต่ว่าตอนนี้ก็จัดการซ่อมก่อนได้ไหมล่ะ
นี่นะคุณผู้ชมไหม
เพราะว่าผ่านมาเป็น10 ปีแล้ว
คือผมเนี่ยอยากจะเดินเข้าไปในหน้าบ้านพี่สุภพรนะพี่เดินไม่ได้คุณผู้ชมเพราะอะไรไหมไม่รู้มันจะถล่มมาเมื่อไหร่อ่ะ
อืม อันนี้เราทุกวันนี้เขาเข้าไปนอนเขาใช้ชีวิตได้ไหมเขาก็ต้องใช้ชีวิตทั้งอย่างนี้แหละ
นอนคุณเทกนอน ถูกต้องคือผวาพี่สุภพรเล่าให้ฟังบอกว่ากลางค่ำกลางคืนเนี่ยนอนเนี่ย
อ๋อ อืม
ตกใจอ่ะคือเสียงมันดังโครมเอ๊ะขโมยขึ้นบ้านหรือเปล่า
อ๋อมัน มีปรากฏว่ามีชิ้นส่วนที่มันลั่นมันทรุดอีก
ถูกต้องแล้วคุณผู้ชมใช่ไหมว่าเขาเรียกว่าไอ้ตรงราวบันไดฝั่งนู้นอ่ะคือแยกออกมาจากตัวบ้านเลยมันน่ากลัวมากคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่าข้างล่างอ่ะผมแบบ
อ๋อ ครับ อืม
ไปมองใต้บ้านอ่ะคือเป็นโพรงเลยคุณเทคคือดินมันหายไปออก
กลัว งูมันจะไปทำรังอะไรอย่างงี้เนาะ
นั่นน่ะสิแล้วคุณผู้ชมดูนะบ้าน before และ after อ่ะมันคือมันคนละเรื่องกันเลยอ่ะเหมือนนรกกับสวรรค์เลยอ่ะบ้านเขาว่า
อืม ไหนอันนี้เหรออ๋อเอาขึ้นใหญ่ๆซิไหน
เนี่ยคุณผู้ชมดูสิ
โอ้โฮทรุดโทรม
เนาะอันนี้ก็คงต้องฝากนะครับสำหรับ
ทรุดโทรมเลย
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเดี๋ยวถ้าท่านชัชชาตินัดคิวมาเนี่ยเดี๋ยวต้องพาคุณสุภพรไปพบหน่อยให้ท่านได้ดูแลคุณสุภพรหน่อย
ครับ อา แต่อย่างน้อยวันนี้ Top News โดยเฉพาะคุณแซคธราวุฒิเนี่ยทำหน้าที่ในฐานะสื่อมวลชนเป็นสื่อกลางให้แล้วนะเพราะว่า
ครับ ใช่ คือถ้าในส่วนของสำนักการระบายน้ำจะชี้แจงอะไรนะเราพร้อมเหมือนกัน
ติดต่อมาได้เลยก็ทางคุณสุภาพรร้องเรามาเราก็เป็นสื่อกลางให้คุณแซคมีโอกาสได้เจอผู้ว่าชัชชาติก็แจ้งให้แล้ว
ครับ ใช่
แล้วผู้ว่าชัชชาติก็ตบปากรับคำก็จะช่วย
ครับ
นี่คือการทำงานของท็อปนิว
ครับกลับมาในช่วงนี้นะครับเรามาอัปเดตคะแนนที่มีการเลือกตั้งซ่อมที่ศรีสะเกษซึ่งล่าสุดคุณผู้ชมครับผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมสสเขต5ศรีสะเกษต้องบอกว่าภูมิใจไทยวันนี้ก็มีการให้สัมภาษณ์ประกาศคว้าชัยชนะแล้วนะครับแล้วก็มีคะแนนนำโดยที่เมื่อสักครู่เวลา 19:35 น.เนี่ย ผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยนั่นก็คือคุณจินตะวันไตรสรณกุลหรือว่าคุณอีฟผู้สมัครหมายเลข2ของพรรคภูมิใจไทยซึ่งประกาศชัยชนะไปก่อนหน้านี้ด้วยคะแนน 31,653 คะแนนนะครับในขณะที่พรรคเพื่อไทยอยู่ที่คะแนนอยู่ที่ 24,681 คะแนนก็คือคุณภูริกาสมหมายหรือว่าคุณกุ้งหมายเลข1นี่คุณผู้ชมคะแนนก็ห่าง
ห่างกัน
6,000 เกือบ 7,000 คะแนนน่ะ
6,972
ครับ
แบบนี้ก็เรียกว่าก็ชนะขาดนะ ก็ชนะขาด
ห่างทิ้งห่างเยอะพอสมควรเลยนะ 7,000 คะแนนเนี่ย
อืม อืมก็ 7,000 คนน่ะ
ครับ
ว่าแบบนั้น โอ้ภูมิใจไทยมาจริงๆ
ใช่
ภูมิใจไทยมาจริงๆนะฮะ
ครับ
มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ